โอ้ อะไรกันเนี่ย เล่นมาสี่รอบ ไม่ได้เป็นเลยสักรอบ โอ้โห แล้วดูมุมมองอย่างแคบ โอ้โห งี้ impostor ทำงานสบายเลยงี้ โอ้ทักเยอะด้วย มีที่ reactor อ้าว กดทำไมครับผม เกิดอะไรขึ้น เหมือนเดิมฮะ เราเป็นแมว แมว แมวที่ไหนพูดได้ฮะ เสนอให้โหวตบลูไปเลยฮะ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ด้วย ร้อนนะ ทำไมโหวต ทำไมอยากจะโหวตเขา อ้าว ตัวเองเป็นคนกดแล้วโบยให้โหวตคนอื่น ฉะนั้น นายโดนโหวตซะเถอะ นายโดนซะเถอะเชื่อเรา เราโหวตนายให้ มีคนออกไปด้วยฮะ สีฟ้าอ่อนนะ จะบอกเอ้ย อ้าว สีฟ้าอ่อนไปเลย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไปไปเราไปทำทักเราต่อ โอ้ย มืด มืดตึ๊ดตื่อเลย อ้าว สีชมพูกด มีอะไรอีกเพื่อน อ้าว เอ๊ะ อ๋อ ผิด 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 อย่างประเด็นไม่จบฮะ As for my life โอเค นายต้องออกแล้วแหละ เชื่อเราเถอะ เขาคุยอะไรกัน เราไม่เข้าใจ เราเป็นแมว เราไม่เข้าใจภาษาคน สิ่งที่เราตอบกลับไปได้ก็คือ เมียว อ้าว นี่ก็ไม่ใช่ ถือว่า Imposter ทำงานได้ดีนะเกมนี้ ทำให้เหล่า crewmate เขาต้องปั่นกันเอง โอเค สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ อ้าว อ้าว เฮือ ไหนเห็นใช่ไหมเพื่อน มีใครเห็นไหมเพื่อน ขอร้องเห็นศพเราหน่อย ไปหมดเลย ไม่มีใครเห็นศพเราเลยอ่ะ มามามาสีส้ม สีส้มดูศพเราหน่อย ดูศพเราหน่อย นายไม่เห็นจริงเหรอเพื่อน report นั่นแหละ โอเค สี สี สีชมพูบอกสีดำเป็นคนดีนะ เมื่อกี้เราโดนสีอะไรคิวนะ สีแดงเหรอ แมวตายแล้ว <laughs> น่าสงสาร เดี๋ยว Cat is dead แมวคือพ่อเหรอ <laughs> เดี๋ยวนี่นาย นายไม่มีข้อมูลอะไรกัน นายโหวตกันแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ skip นะ skip คือนายใช้โทรจิตสื่อสารกันเหรอ โอเค เราจะเป็นวิญญาณอาฆาต เราจะมาสิงสถิตอยู่ที่ประตูสองบานนี้ เราจะคอยหลอกหลอนคนที่เดินผ่านไปผ่านมา นายกลัวละสิ กลัวละสิ นี่ ที่นี่แห่งนี้มีคนตายเยอะฮะ ตอนนี้วิญญาณเริ่มออกอาละวาดแล้ว ไง นายกลัวไหมเพื่อน นายกลัวไหม นายกลัวไหม <laughs> ทักเทิร์กไม่ทำละ มาไหมโดนไหมโดนไหมไม่โดน มี impostor คนเดียวนะครับ พอเถอะ Reactor เหรอ โอเคเรามาทำเรามาช่วยทำ task ให้เพื่อน ไปไปไปออกไป โอเค อากาศบริสุทธิ์สดชื่น โอเค ที่นี่ เฮือไปแล้วสีฟ้าอ่อน โซโดเปาไปแล้ว นายมีวิชาสามดาบไม่ใช่เหรอเพื่อน สีดำเป็นคนเจอศพ ที่ไหนอ่ะ ที่คาเฟ่ สีส้มบอกหยุดก่อนฮะ มีอะไร นายมีอะไรจะเสนอ หรือนายเห็นฆาตกร หยุดทำไมอ่ะ หืม อ้าว นี่ไอ้ฆาตกรโหวตไปแล้ว เอ่อ บุรุษลึกลับเขาบอกว่าเขาอยู่ที่ reactor ครับ Stop Meltdown เขาไปหยุดเขาไปหยุด Meltdown อยู่ สีดำบอกเอ่อฉันรู้ว่า Pink and สีชมพูกับสีแดงเป็นคนดี นายเข้าใจผิดครับเพื่อน ฉันคิดว่าสีน้ำตาลอยู่ที่ อ้าว อ้าว ออกเหรอ โอ้โห ขนาด impostor สามคนเรายังไม่ได้เป็นเลยเหรอเนี่ย โอ้โหวิ่งไวเวอร์ โอ้ นี่เราจะอยู่คนเดียวไม่ได้เลยนะเนี่ย แต่เราก็อยู่คนเดียวอยู่นี่หว่า อ่ะโอ้โห impostor ทำงานเร็วมาก ไปแล้วหนึ่งครับผม โอ้ย เร็วมาก เอ่อ ที่ ห้องไฟนะครับ สีฟ้าอ่อนบอกว่าฉันอยู่ด้วยตอนที่ report อ้าว วิญญาณออกไปแล้ว เดี๋ยวนะ เรา เราไม่มีข้อมูลอะ มันต้องสคริปต์ไปก่อนอะ เราเป็นแมวครับ เมียว เมียว ผมโหวตสคริปต์ไปก่อนนะ เพราะมันไม่มีข้อมูลอะไรเลยที่บอกว่าใครเป็นคนทำ เออ เรามีขนมตั้งอยู่ข้างๆนี่หว่า เราชักเริ่มหิวขึ้นมาแล้วสิ Cat Snack ไม่ใช่ ยังไม่มีคนออกนะครับ ตอนนี้ Imposter สามคน กะว่าเออเรามาเล่นแบบ เราจะได้ เดี๋ยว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 ใครอยู่ข้างเราอะ สีชมพูเหรอ โอเค โอเค เข้าไปแล้ว โอเค เรามาทำทักเราต่อ ใครมาเนี่ย เมื่อกี้เห็นขาแบบแวบใครอยู่กับเรา ไปแล้ว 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 โอเค เรามีอยู่ที่ navigation โอเค ปรับ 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 อ้าว อือหือ งานเร็วมากครับ Imposter นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห นี่ขนาด Imposter สามคนน่ะ เราเพิ่งจะได้เป็นแค่ตาเดียวเอง ปิด ตัดไฟก่อนเลย อย่างแรกเลยตัดไฟก่อนเลย เชือดมันโลด เพน ไปแล้วจ้า ไม่มีใครลงมาใช่ไหม เอ้า ไม่ หลุดเฉยเลย โอ้จะได้เป็นอีกไหมเนี่ย ไม่ ไม่ได้เป็นนะ คือเศร้าใจ โอ้โห แล้ววิ่งอย่างช้า อือหือ หัวห้องคนไหนนะ แหม อ่ะเฮือ ต่อหน้าต่อตา มีคนเห็นนะฮะ ต่อหน้าต่อตาเลย แม้ก็ไม่ใช่มีคนเห็นคนเดียวนะ เพราะคนเห็นกับคนรี คนที่ให้ข้อมูลว่าเขาเห็นกับคนที่เป็นคน report นี่คือคนละคนกันนะ อ้าว นายไม่เนียนเลย แต่ไม่แน่นะ สองคนที่กด report อาจจะเป็น impostor ก็ได้ เหมือนแบบ ตัวเอง kill แล้วให้เพื่อน report ให้อย่างนี้ อ้าว มีคนเชื่อนะฮะ สีดำนายมีอะไรจะสารภาพไหม โอเค โอเค calm down ไลกินชิ ใจเย็นๆนะฮะ สีน้ำเงิน ไอ้สีเขียวอ่อน เขียวเข้มหรือเปล่า แป๊วไปแล้วสีดำ อืม ไม่เป็นไรเพื่อนอย่าท้อเราจะช่วยเพื่อนทำ task หน่อย เดี๋ยวนะ เอ่อ คอมมูครับโดน เอ่อ sabotage อยู่นะฮะ เราจะทำ task ไม่ขึ้น โอเค กลับมาละ อ้าว ไปอีกแล้วนะครับ โอ้โห อ้าว คราวนี้สีแดงเหรอ นายเห็นใช่ไหมเพื่อน นายเห็นไหม อ๋อ โน ไม่มีความเห็นนะ แต่ว่าเขาเห็นตอนกำลังคิวอยู่ สีแดงแก้ต่างให้ตัวเองก็ไม่ใช่ฉันนะ ใครเป็นคน fake kill นะฮะ สีฟ้าอ่อน fake kill เหรอ โดนไหมล่วงไหมล่วง ใช่ไหม อ้าว ใช่ด้วยเหลือ impostor อีกคนเดียวฮะ มีโอกาสชนะสูงมากเลย ทีมงานตั้งใจทำงานกันดีมาก เราก็จะช่วยเขาทำ task ต่อ ไป โอ้ come on เราต้องปลอบใจเขาหน่อยนะ
เมียว
<laughs> อ้าว มีคนกด โอ้ ไปอีกแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ What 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 Imposter ต้องการอีกสองคิวนะครับ อ้าว อ้าว ทำไมอ่ะ มีคนออกเหรอ ได้แล้ว